Unrelenting passion mixed with a dedication to seize every second are what turn childhood dreams into moments that last a lifetime. No matter the goal, your time defines your greatness.
เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ใน Moto2 หน่อยนะครับ เรื่องการลุ้นแชมป์โลกแล้วก็การแข่งขัน Misano2 ซึ่งนักแข่งอิตาเลียนดุดันมากครับ ต้องการผลงานและก็อยากที่จะคว้าชัยชนะใน home race โดยเฉพาะไทเกอร์โทนี่โทนี่อโบลิโนครับ ขี่ได้มันมาก แต่อกหักครับอโบลิโนนี่ครับแข่งขัน Moto2 แถวหน้ามีแอรอนคาร์เนตนะครับโจโรเบิร์ตแล้วก็โทนี่อโบลิโนครับ แถวที่สองเชเลสติโนวีเอตติ เจคดิกสันแล้วก็เฟมินอัลเดเกครับแมตต์เบิร์สรายงานครับว่าเชเลสติโนวีเอตติเนี่ย เป็นนักแข่งเพียงคนเดียว ใน grid start นะครับที่เลือกใช้ยางหลัง soft ก็เป็นที่คาดการณ์ว่า เขาจะยางหมดหรือเปล่าในการแข่งขัน นะครับทีนี้มาดูต่อนี้ครับไอโอกุระ grid ที่เจ็ด grid ที่แปดก็คือซอนต้าฟานิโกเบิร์กนะครับ grid ที่เก้าเดนิสฟอเจียครับ สิบเป็นมาโกสซามิเรสสิบเอ็ดเซนาเอเจียสแล้วก็ grid ที่สิบสองคือฟิลิปซาลัชสนามนี้ฟิลิปซาลัชมาครับ สิบสามเซอร์จิโอกาเซียครับ เริ่มดูดีขึ้นมาหน่อยครับจากการซ้อมหน้าตาสีหน้าท่าทางดูสดชื่นขึ้นมา สิบสี่ก็คืออัลเบิร์ตไอเรนัสสิบห้ามาริโอกอนซาเลสครับ สิบหกแบร์รี่เบลเตอส อันดับที่สิบเจ็ดแล้วครับก็คืออลอนโซโลเปส ก้อง-สมเกียรติ" จันทราออกสตาร์ทใน grid ที่สิบแปดครับ ไปล้มในรอบ qualify รอบ คิว สอง เวลาก็ไม่ได้ตามเป้าครับ เริ่มต้นในแถวที่หกเหนื่อยครับก้อง ที่ ถอนตัวไปเนาะก็เป็นดิโอโกโมเรล่านะครับ grid ที่สิบเก้าก็ต่อลงมาก็มีดารินบินเดอร์นะครับเจาเม่มาเซีย อายิมุซาซากินะครับเจเรมี่โอโคบาแล้วก็อีซานเกวาร่าครับ นี่ครับเป็นดิโอโกโมเรล่านะครับถอนตัวไปอเล็กเอสกรีอยู่ตรงนี้ครับคือกลุ่มหลังเนี่ยครับก็มีมาสเตโอเฟอรารี่มาริโออาร์จี้ครับเดนิสออนจูออนจูดีขึ้นมาแค่สนามเดียวนะครับก็ตกลงไปอีกแล้ว แล้วก็มีอเล็กเอสกรีเดนิเอลมุนยอนะครับรวมไปถึงชาบี้คาเดลุส ปิดท้ายด้วยชาเบียอาร์ติกาสครับ สนามนี้ถือว่าเป็นสนามที่ไม่ค่อยถูกโฉลกกับก้องเท่าไหร่ในปีนี้นะครับ ก่อนแข่งไอโอกุระนำเซอร์จิโอกาเซียอยู่เก้าแต้มถ้าเขาจบการแข่งขันสนามนี้แล้ว อันดับอยู่ข้างหน้ากาเซียได้ครับโอกุระมีโอกาสลุ้นแชมป์โลกสูงเพราะว่าหลังจากนี้ไปจะเข้าสู่โซนเอเชียซึ่งโอกุระก็เก่งไม่แพ้ใคร สามโจโรเบิร์ตครับสี่เป็นอลอนโซโลเปส ยังตัดใครออกจากสมการในการลุ้นแชมป์โลกไม่ได้นะครับในกลุ่มนี้ เริ่มต้นมาตรงนี้ครับ อาโบลิโนออกตัวดีนะครับคุณผู้ชม นี่ครับมาแปะกันกับ แอรอนคาเนตนิดนึงครับแต่อาโบลิโนเองเบียดออกไปได้ครับแล้วก็ชิงลายในโค้งแรกขึ้นมานำ แล้วคาเนตพอเสียจังหวะครับก็เลย โดนตัวของ เชเลสซิโนวิเอติสอดแทรกขึ้นมาด้วย โอกุระอยู่อันดับสี่นี่ครับ อาโบขึ้นมาสองอันดับเชเล่ขึ้นมาสองเช่นเดียวกัน คาเนตตกไปสองครับไปอยู่อันดับสาม พยายามไล่ตามมาครับแอรอนคาเนต คือในรถแข่งของเชเล่เนี่ย ด้วยความที่ใช้ยางหลัง soft เพียงคนเดียวครับเขาก็ต้องพยายาม push หนีเพื่อนๆออกไปให้ได้ตั้งแต่แรก แล้วก็ล้มไปครับตรงนี้โค้งสิบสี่ซอนต้าฟานเดนโกเบิร์ก ล้มบ่อยเหมือนกันครับซอนต้า แล้วดูครับ เชเล่เนี่ยช่วงแรกๆก็ fastest lap ครับ กับยาง soft ที่เรียนให้ทราบเองครับเร็วมาก ในขณะที่ก้องสมเกียรติเองขึ้นมาไม่ค่อยได้เลยครับก็เกาะอยู่อย่างนั้นแหละครับ สิบเจ็ด สิบแปด เดนิสซอนจูล้ม แล้วก็ล้มไปตรงนี้แหละครับเดนิส นักแข่งชาวตุรกีครับ ช่วงแรกๆดูเหมือนจะห่างพอสมควรสำหรับไทเกอร์โทนี่ครับคุณผู้ชม นั่งดูอยู่ก็คิดว่าเออน่าจะเสร็จโทนี่อโบลิโน่แหละ เพราะช่วงท้ายเชเล่ยางอาจจะหมดก็ได้เพราะบุกหนักเหลือเกินครับ แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นนะสิครับ ล้มลงมาตรงนี้ก็คือเซอร์จิโอกาเซีย เหมือนจะดีขึ้นมาแต่ไม่ดีครับ ล้มลงไปโค้งหนึ่ง ไม่มีแต้มรวมไปถึงคนนี้ครับเจคดิกสัน เจคล้มโค้งสองไม่ได้แปะกันนะครับไปล้มคนละจุดเลยแต่ว่าต่อเนื่องกันมา นี่ครับทีมก็สื่อสารไปบอกว่ากาเซียล้มแล้วนะ บอกโอกุระนะครับโอกุระก็ไม่จำเป็นต้อง push อะไรหนักครับ ขับประคองแบบนี้จบใน top five ก็โอเคแล้วในเรื่องของคะแนนสะสม แต่กลุ่มนี้ครับจังหวะออกตัวต้องชื่นชมครับโทนี่โบลิโนออกตัวดีมากสนามนี้ เป็นสนาม home race ด้วยครับการเก็บข้อมูลด้วยก็ถือว่าทำได้ดีกว่า พาเอาเชเล่ขึ้นมาด้วย และจังหวะสอดในขึ้นมาของไอโอกุระครับ ที่เบียดผ่านขึ้นมา ช่วงท้าย race คุณผู้ชมจะเห็นว่าสามคนนี้ไล่บี้กันหนักมาก ผัดกันหลุดผัดกันบานครับ คืออาโบลิโนนำมาอยู่ดีๆครับโดนคาเนตสอยครับหลังจากนั้นก็กลายเป็นเชเล่สอยใหม่คนหนึ่ง ไอโอกุระขับตามอยู่ห่างๆครับบอกว่าอืมไม่เข้าไปแจมด้วยดีกว่า เห็นแล้วหวาดเสียว นี่ครับแล้วช่วงท้ายเนี่ยสองรอบสุดท้ายครับเชเล่หลุดออกไปแล้วนะ บานออกไปเองครับ อัลโบริโนขยับขึ้นมานำครับ คาเน็ตอันดับสอง แล้วโดนสอดในตรงนี้ครับ คือ ทั้งคู่เนี่ยสลับกันพลาดครับ แล้วหลังจากนั้นเชเล่ตั้งลำมาใหม่ครับคุณผู้ชมเหมือนไปเก็บอะไรบางอย่างไว้ใช้ช่วงท้ายครับ บอกว่าเอ้ยมันยังเร็วได้นี่นะมาจ่อครับ แล้วบานออกไปตรงนี้ของ โทนี่อโบลิโนในรอบสุดท้ายครับไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วครับไทเกอร์โทนี่ push มาหนักมากครับแล้วมันล้น เข้าขวาสองขวาต่อเนื่องแล้วเลี้ยวไม่ได้ครับทะลุออกไปกลายเป็นตัวของไอรอนคาเนตขยับขึ้นมานำครับตามด้วยเชเลสติโนวีเอติ ก็นึกว่าจะจบด้วยชัยชนะของ ไอรอนคาเนตแล้วล่ะครับ แต่เชเล่ครับคุณผู้ชมไม่ยอมครับ อาจจะส่วนหนึ่งก็คุ้นชินสนามด้วยครับว่าเข้าอย่างไร carry speed ออกไปครับช่วงทางตรงมันจะเหนือกว่า ดูดเข้ามาครับแล้วก็ แซงหน้าเส้นนี่คือเฉือนหน้าเส้นของจริงครับโอ้โหจบด้วยชัยชนะของเชเลสติโนวีเอติ ไม่น่าเชื่อครับใช้ยางหนักหน่วงมากแล้วก็ยังสามารถชนะการแข่งขันแล้วก็เก็บ ทุกสิ่งทุกอย่างไว้ใช้ในช่วงท้ายได้แม้จะมีพลาดไปก็ตาม คือถึงเขาพลาดอ่ะ นักแข่งคนอื่นก็พลาดเหมือนกันครับโดยเฉพาะอาโบลิโนแล้วก็ไอรอนคาเนตโอ้โหทีมมีรอยยิ้มเลยครับ อากิเอโยครับ นี่ครับเฉือนนิดเดียว ปีหน้าเชเล่จะไม่ได้อยู่กับ เค ที เอ็ม ต่อนะครับก็ย้ายทีมไปอยู่กับ Speed Up ไปแทนที่เฟมินดาวเดเกที่จะขึ้นไปสู่ MotoGP ครับ แคนเนตบอกโอ้โหแม่เจ้า ชัยชนะเป็นของเชเลสติโน วีเอสตีครับและเฉือนไอรอนแคนเนตแค่เพียง ศูนย์จุดศูนย์สองเก้า วินาทีคุณผู้ชม มันนิดเดียวจริงๆนะครับอันดับที่สามโทนี่อโบลิโนมาอกหักรอบสุดท้ายแล้วครับ push ตัวเองมากไปหน่อย ไอโอกุระขับนิ่มๆจบอันดับสี่ครับไม่เอาตัวเองขึ้นมาเสี่ยงในข้างหน้าครับอันดับที่ห้าเป็นเฟมินดาวเดเก หกโจโรเบิร์ตเจ็ดเป็นเซนาเอเจียสอันดับที่แปดก็คือมาร์กอส ซามิเรสครับเก้าอลอนโซโลเปสอลอนโซโลเปสออกสตาร์ทอยู่ข้างๆกล้องครับใน grid ที่สิบเจ็ดเขาไต่ขึ้นมาจบอันดับเก้า ในขณะที่ฟิลิปซาลัสจบอันดับที่สิบ สิบเอ็ดมาริโอกอนซาเลสสิบสองเดนิสฟอสเจียครับอันดับที่สิบสามก็คืออิซันเกรา ก้อง-สมเกียรติ Chantra ไต่ขึ้นมาจาก grid ที่สิบแปดจบการแข่งขันในอันดับที่สิบสี่ครับ สิบห้าเป็นเจเรมี่อัลโคบา แล้วก็ข้างหลังแล้วครับตั้งแต่อันดับสิบหกไปมีดารินบินเดอร์อัลเบิร์ตอาเรนาสครับแบร์รี่บาลเตอร์ส แล้วก็อายุมุซาซากิดาวิดเดนิเอลมุนยอชครับ มาริโออาร์จีชาเบียอาติกาชาวีคาเดลุสครับอเล็กเอสกรี แล้วที่ไม่จบการแข่งขันไปก็มีมาเตโอเฟอร์รารีซอนตาฟันเดนกูเบิร์กนะครับเจคดิกสันกาเซีย เจาเม่มาเซียเดนิสออนจูครับแล้วก็ ดิโอโกโมเรล่าไม่ได้ลงครับถอนตัวไป คะแนนสะสมครับพอจบตรงนี้ไอโอกุระเก็บเพิ่มมาครับเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคะแนน หนีกาเซียออกไปยี่สิบสองแต้มครับ แล้วกำลังจะ เข้าสู่โซนเอเชียที่โอกุระมีความถนัดมากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคุณผู้ชมในการแข่งขันที่มันดาลิก้าเองครับเป็นสนามใหม่ที่ทุกคงได้ไปขี่พร้อมกันนะครับดังนั้นเนี่ยข้อได้เปรียบเสียเปรียบก็คงไม่มากนักแต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นไทยมาเลเซีย โอกุระก็มีความ ถนัด อยู่มากกว่านักแข่งอีกหลายคนรวมถึง ก้อง-สมเกียรติ จันทราก็ถนัดตรงนี้นะครับ อันดับที่สามโจโรเบิร์ตแซฟสี่อลอนโซโลเปสห้าเป็นเฟมินเดเกครับ หนึ่งถึงห้า ห่างกันห้าสิบห้าคะแนน พลาดไม่ได้แม้แต่คนเดียวครับ ถ้าไอพลาดสนามหนึ่งอาจจะเสียตำแหน่งจ่าฝูงหรืออาจจะไม่เสียก็ได้เพราะว่าตอนนี้เซอร์โจกาเซียจะกลับมาอยู่ในแถวหน้าหรือว่ามาเป็นผู้ชนะในยากเหลือเกิน นะครับก็ต้องดูแล้วครับนู่นแหละครับแอรอนคาร์เนตตามอยู่ห้าสิบเจ็ดเจคดิกสันห้าสิบแปด เชลิซิโนเวียติตามอยู่หกสิบเอ็ดเนี่ยมันไปถึงตรงนู้นเลยนะครับคุณผู้ชม เหลือหกสนาม แล้ว หนึ่งถึงแปด ห่างกันหกสิบเอ็ดคะแนน คะแนนใกล้เคียงกันมากครับอันดับเก้ากอนซาเลสครับห่างออกไปหกสิบแปดคะแนนในขณะที่โทนี่อโบลิโนครับอยู่อันดับที่สิบ ตามเจ็ดสิบห้าคะแนนส่วน ก้อง-สมเกียรติ จันทราครับ สนามนี้เก็บมาได้สองแต้ม คือมิซาโน่หนึ่งได้สองแต้มนะครับมิซาโน่สองได้สองแต้มเท่ากับว่าเก็บมาได้เพียงสี่แต้มจากจากสองสุดสัปดาห์ก็เลยทำให้ ขยับบวกเรื่องของ คะแนนสะสมได้ค่อนข้างน้อยในมิซาโน่นะครับก็ถือเป็นงานหนักของก้องครับเดี๋ยวดูว่า พอมาเข้าสู่โซนเอเชียไล่ตั้งแต่อินโดญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ไปต่อที่ออสเตรเลียจากนั้นมาไทยกับมาเลเซียเนี่ยก้องจะอาศัยความได้เปรียบเรื่องความคุ้นเคยตรงนี้ กลับมามีคะแนนสะสมที่ดีอย่างต่อเนื่องหรือไม่ นะครับอันดับที่สิบสองก็คือมาโกส รามิเรสครับสิบสามมาเบิร์ตอารีนัส สิบสี่เจเรมี่โอโคบ้าครับสิบห้าเซนาเอเจียส สิบหกเป็นซาลัสสิบเจ็ดก็คือดารินบินเดอร์ครับอันดับที่สิบแปดดิโอโกเมรา นะครับแล้วไล่ลงมาข้างหลังก็เป็นอีซานเกลล่าครับเดนิสซอนจูแบร์รี่บาลเตสฟันเดนโกเบิร์กครับฟอร์เจียโบเบนฮอเฮดาบาโร่นะครับอายุมุซาซากิ แล้วก็กลุ่มหลังมีเจ้าเม่มาเซียมาริโออาจี้เก็บไปสามแต้มนะครับในฤดูกาลแรกของเขา แล้วก็มาเตโอเฟอรารี่ครับนักแข่งโมโตอีก็มาแข่ง wild card ในบางสนามเนี่ยตอนนี้เก็บมาหนึ่งคะแนน คะแนนสะสมตอนนี้คาเล็กซ์ขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับ ประเภท Constructor Championship หรือว่าประเภทเฟรม นำบอสคูโรอยู่สี่แต้ม ตั้งแต่เปิดครึ่งฤดูกาลหลังมา เราจะได้เห็นว่าเฟรมคาเล็กซ์นั้นกลับมาอยู่ในผลงานที่ดีครับ อันดับสอง บอสซอสซูโรอันดับสามก็เป็น Forward ประเภททีมครับสองคนนี้ช่วยกันเก็บคะแนนได้ดีถึงแม้ว่าตัวของเซอร์โจกาเซียจะพลาดบ่อยในช่วงหลังก็ตามนะครับจากการหลุดในการเสียสมาธิไป มีสามร้อยห้าสิบสี่ อันดับสองก็เป็นทีมที่ใช้บอสซอสคูโรเหมือนกันครับคือ Speed Up ตามอยู่แปดสิบเอ็ด อันดับที่สามอเมริกันเลสซิ่งครับ มาร์กอส รามิเรสกับโจโรเบิร์ตช่วงแรกผลงานดีมากครับประมาณ สี่ห้า สนามแรกแต่พอหลังจากนั้นมาก็ฟอร์ม drop ลงมาเรื่อยๆ อันดับสี่ คิว เจ Motor เกซินี่ครับเช่นเดียวกันครับ เกซินี่เนี่ยประมาณ สี่ห้า สนามแรกทำได้ดี คือในช่วงแรกเราจะเห็นนะครับว่า ประมาณห้าสนามแรก รถแข่งบอสซอสคูโรดีมากแต่ในขณะที่มีเฟรมคาเหล็กอยู่สองทีมที่ทำผลงานได้ดีก็คืออเมริกันเลสซิ่งกับเกซินี่แต่พอหลังจากห้าสนามหกสนามมาพวกเขาก็ค่อยๆ drop ลงมาเรื่อยๆอันดับที่ห้า ซี เอฟ Moto ครับ ก็เป็นอัสพานะครับเจคดิกสัน อันดับที่หก Red Bull เค ดี เอ Mayo ครับเชเลสติโน วีเอตติ กับเดนิสซอนจู มาร์ค วี ดี เอส อันดับเจ็ดนะครับฟันติกแปด เก้าเป็น Liqui Moly Husqvarna Intact จี พี แล้วก็อันดับสิบครับใน top สิบ ก้อง-สมเกียรติใน ทีมของ อิเดมิสึฮอนด้าทีมเอเชียครับเก็บมาเจ็ดสิบแปดคะแนนแล้วก็บวกอีกสามคะแนนของเอ่อมาริโอวาจีนั่นเอง สนามต่อไปก็จะเป็นสนาม home race ของมาริโอวาจี ก็อาจจะมีความพิเศษสำหรับเขานะ คือโอเคแหละอาจจะยังปรับตัวกับรถแข่ง โมโตทู ได้ไม่ดี ไม่ดีเท่าที่ควร แต่ว่า ถ้าดูจากความเป็น home race นะครับยังไงก็ตามความคุ้นเคยการได้ลงซ้อมลงอะไรกับรถแข่งที่อาจจะไม่ใช่ โมโตทู มันก็จะทำให้ตัวของมาริโออาจีนั้นรู้จักสนามมากกว่านักแข่งคนอื่นๆ ก็อาจจะมีโอกาสเก็บคะแนนขึ้นมา ใน top สิบห้า ได้เป็นอย่างต่ำนะ สำหรับมาริโออาจี ในขณะที่ ก้อง-สมเกียรติ จันทราเคยชนะนะครับครั้งแรกของเขาเองได้ในปี สองพันยี่สิบสอง แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับพอ ผ่านมาปี สองพันยี่สิบสาม อ่ะไม่ง่ายสำหรับก้องนะครับการแข่งขันที่อินโดนีเซียดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องมารอดูกันว่าสุดสัปดาห์ ต่อไปนี้นะครับก้องจะเริ่มต้นการซ้อมแล้วก็การ qualify ได้ดีแค่ไหน นะครับไปจนถึงการแข่งขันในรอบเมนกลางปีด้วย ยังไม่สามารถบอกได้เลยครับว่า ว่าจะกลับมาได้หรือเปล่าหรือกลับมาแล้วจะถึงโพเดียมไหม ตรงนี้มันพูดยากมากเพราะว่าถ้าเราดูศักยภาพในปีนี้นะครับคือโอเค race pace อะในวันอาทิตย์หลายๆสนามเราก็เห็นว่ากล้องอะเร็วสู้ได้ทุกคนแต่ปัญหาคือ ในการ qualify ยังไม่ดีเลย แล้วเมื่อ qualify ไม่ดีนะครับไล่ออกมาจาก grid ที่สิบกว่าๆขึ้นมาถึงเลขตัวเดียวท้ายๆนะครับ คู่แข่งที่เขาอยู่ข้างหน้าเขาก็หนีไปหมดแล้วนั่นคือสิ่งที่ เกิดขึ้นกับ กับการแข่งขัน